คุณหมอครับเคยทำตาสองชั้นมาแล้วผ่านมาหลายๆปีเราไม่เคย
ครับ
maintain เลยทำไมมันถึงชั้นตาตกครับ
ถึงไม่ทำตาก็ตกครับเพราะวัยคนเราเดินหน้าไปเรื่อยๆครับผิวคนเราหย่อนคล้อยได้อยู่แล้วครับ
หลังทำตาเราควรจะดูแลตัวเองยังไงครับ
ดูแลเหมือนคนไม่ได้ทำตาเลยครับก็คือ 1 ทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวเราแก่เร็วเกินไปป้องกันรังสี UV และก็หมั่นทำทรีทเมนต์หรือหัตถการบางอย่างที่ช่วยยกกระชับเช่นการทำเทอมาตาเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดพลังงานความร้อนแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนกระชับบริเวณเปลือกตาให้เปลือกตาเห็นชัดขึ้นถุงใต้ตาลดลงส่วน Ulthera ก็เป็นกลุ่มโฟกัสอัลตราซาวด์ตัวนี้ก็จะช่วย lifting กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเบ้าตาก็จะช่วยให้ดวงตาเราดูสดใสมากขึ้นแล้วก็ดูเด็กลง
จำเป็นไหมครับว่าต้องทำทุกปี
ทำได้ทุกปีก็ดีครับผมแต่ถ้าปัญหาเราน้อยก็อาจจะเลือกทำเครื่องใดเครื่องหนึ่งหรืออาจจะทำรอบที่นานกว่านั้นอันนี้ต้องปรึกษากับคุณหมออีกทีหนึ่งครับผมคนที่เคยผ่าตัดตา2ชั้นมาก่อนหรือคนที่ไม่เคยผ่าตัดเลยก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ครับ